โอเค วันนี้เราจะมารีวิวรองเท้า Haze Strike Movement กันครับ ปิง โอเค รองเท้านี้นะครับ ถ้าจะสรุปภายใน 5 วินาทีนะครับ เป็นรองเท้าที่เหมาะมากนะครับ ที่จะต้องติดรถไว้เลย และเป็นรองเท้าที่เหมาะกับการแข่งขัน หรือเป็นรองเท้าคู่เก่งของคุณในการเอาไว้ซ้อมประจำทุกๆวัน เพราะอะไรเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดกันครับ ไปจุ้ง มาดู ข้อดีกันก่อน ข้อดีของรองเท้า Haze Strike Movement มีอยู่ 3 อย่างเลยครับ 1 คือเนื่องด้วยโครงสร้างนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะพูดต่อไปนะครับ ออกแบบมาเพื่อออกกำลังกายทุกรูปแบบนะครับ ตั้งแต่ออกกำลังกายยกน้ำหนักเยอะๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น weightlifting หรือจะเป็นจิมนาสติกเอง หรือจะเป็น rope climb เอง หรือวิ่งเองนะครับ ในระยะประมาณ 5 กิโลเมตร รองเท้านี้เหมาะมาก ข้อที่ 2 คือฟังก์ชัน ที่ออกแบบมานะครับ อีกอันนึงที่ไม่เหมือนแบรนด์อื่นๆนะครับ ก็คือตัวเก็บ เชือกหลังจากผูกเสร็จแล้วเนี่ย เขาจะมี ให้เก็บตรงลิ้นเนี่ยตรงเนี้ย เก็บเข้าไป เพราะฉะนั้นมันจะช่วยให้ในการที่ไม่ต้อง ทำให้เชือกหลุดนะครับ เวลาทำ double under หรือแม้แต่ตอนปีนเชือกเองก็แล้วแต่ และ อันที่ 3 ก็คือ คุณเห็นไหม มินิมอล เพราะฉะนั้นใส่ได้ทุกโอกาสครับ ไม่ว่าจะออกกำลังกาย เดินเล่น ไปเที่ยว หรือแม้แต่แต่งตัวดีๆ เป็น casual out ก็สามารถทำได้กับ Haze Strike Movement นี่คือข้อดีครับ ส่วนข้อสังเกตนะครับ หรือข้อ ภาษาง่ายๆ คือข้อเสียของมันนะครับหนึ่งคือ ราคามันค่อนข้างสูงนะครับสำหรับแบรนด์นี้นะครับ150 เหรียญ ซึ่งจริงๆแล้วอาจจะถามว่าสูงไหมในยุคปัจจุบันตอนนี้ผมว่ามันเป็นราคา standard ที่ พรีเมียมที่คุ้มค่าแก่การลงทุนแล้วกันนะครับ เพราะว่าอาจจะมีราคาอย่างแบรนด์อื่นๆนะครับอยู่ประมาณ 130 เหรียญ 140 เหรียญ ซึ่งถามว่าถ้าคุณอัปเกรดมาอีก 150 เหรียญเนี่ย ยังไงก็ยังคุ้มอยู่ แต่มันก็โอเคนะสำหรับคนที่มีbudget จำกัด ผมว่า 150 เหรียญก็ยังดูแพงไปนิดนึงนะครับ ข้อที่ 2 ก็คือหลังจากที่ซักแล้ว ตอนแรกที่บอกว่าออกแบบมาเพื่อออกกำลังกายหลาย ๆ อย่าง แล้วพอดีใช้มาสักพักหนึ่งอย่างสมบุกสมบันนะครับ ก็เอาไปซัก แล้วก็ออกมาก็ขาวสะอาดดีนะครับ แต่ว่าความ เขาเรียกอะไรนะโครงสร้างของมันอ่ะมันจะเห็นได้ว่ามันดูย้วยๆไปนิดๆ ถ้าสังเกตว่าซ้ายขวามันจะดูไม่ค่อย เหมือนกัน เพราะว่าพอเข้าเครื่องซักผ้าแล้วออกมาเนี่ย มันก็ยังมีความโครงสร้างที่แข็งแรงดีอยู่ แต่ว่ารู้สึกว่ามันเสียไปบ้างเล็กน้อยนะครับทำให้รู้สึกว่ามันไม่ค่อยอุ้มเท้า เหมือนเดิมตั้งแต่แรกนะครับ ส่วน อีกอันนึงก็คือฟังก์ชันที่พอมันค่อนข้างเหนียวและดีเนี่ยครับตรงส้นเท้าตรงนี้เนี่ยเวลาไปเล่น handstand push up นะครับมันเสียดสีกับกำแพงที่เป็นซีเมนต์แล้วเนี่ยค่อนข้างหนืดเลยทีเดียว ดังนั้นแล้วสำหรับใครที่เป็นกำแพงซีเมนต์นะครับอาจจะมีปัญหานะว่าเวลาไปขูดกับตัวกำแพงซีเมนต์แล้วมันเหนียวมันทำให้รูดลงยากขึ้นยากนะครับนี่คือข้อเสีย หรือข้อสังเกต 3 จุดจากรองเท้า Haze Strike Movement ครับคราวนี้จะมาพูดถึงในเรื่องของ performance แล้วกันโอเค อย่างที่บอกครับรองเท้านี้เป็นรองเท้าที่เหมาะมากกับทุกๆการออกกำลังกายเลยตั้งแต่แบบง่ายๆนะครับเป็น functional training ทั่วไปในยิมธรรมดานะครับหรือแม้แต่จนมาถึง CrossFit เองก็แล้วแต่ก็เหมาะมากนะครับเพราะเนื่องด้วย 1 น้ำหนักค่อนข้างเบาครับ แล้วก็ตัวพื้นยางนะครับที่มีความแน่นนะครับเกาะอย่างดี เอาโซ บริเวณพื้นข้างล่างตรงนี้ก็เหนียวดีมากนะครับด้วย structure ต่างๆออกมานะครับสามารถเกาะพื้นได้ดีมากไม่ลื่นนะครับเวลาจะทำ burpee เองหรือแม้แต่เป็น split squat หรืออะไรก็แล้วแต่ดีมากๆนะครับทำให้ไม่ลื่นเวลา เคลื่อนไหวด้านซ้ายด้านขวาก็ดีด้วย ต่อมาอีกอันนึงก็คือในเรื่องของวิ่งนะครับ รองเท้านี้เนี่ย ถ้าคนที่ชอบวิ่งหรือออกกำลังกายใน functional training นะครับหรือต้องการทำ cardio ในระหว่างหรือก่อนและหลังเนี่ยครับบอกเลยว่าเป็นรองเท้าที่วิ่งสนุกครับในระยะประมาณ 5 กิโลเมตรหรือถ้าวิ่งเก่งๆนะครับมีความสามารถข้อเท้าเอ็นกล้ามเนื้อดี 10 กิโลเมตรก็ยังไหวนะครับบวกกับนี่ เขามีรูมาเผื่อให้ด้วยนะเป็น lace lock ตรงนี้เนี่ยรู lace lock ตรงนี้ครับให้สำหรับคนที่ชอบวิ่งนะครับได้ทำ lace lock เข้าไปแน่นอีกทำให้ กด CG ของเท้าเข้าไปแน่นมากขึ้นทำให้เวลาเราวิ่งเนี่ยมันสามารถไปกับเท้าได้ดียิ่งขึ้นนี่คือรองเท้าอีกรองเท้าหนึ่งที่สามารถทำวิ่ง short run หรือ fun run ได้ดีๆเลยทีเดียวนะครับส่วนเรื่อง plyometric เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับเนื่องด้วยความที่มันถูกออกแบบมาจาก คนที่ชอบเล่น parkour นะครับหรือ free running นะครับ เขาจะมีความเหนียวหนึบและเกาะซ้ายเกาะขวาได้ดีมากทั้งซ้ายและขวานะครับการ box jump เองนะครับหรือทำอะไรแล้วแต่ค่อนข้าง flexibility ได้ดีมากไม่ปวดเท้านะครับแล้วเนื่องจากข้างหน้าเนี่ยเนื้อหน้าผ้าเนี่ยเป็นผ้า ไฟเบอร์แบบนี้ครับเป็น mesh อย่างเงี้ยมันทำให้รู้สึกสบายนะครับนี่คือ performance ที่ดีมาก แล้วก็บวกกับความมินิมอลนะครับ คุณจะใส่ไปไหน ยิมออก คุณไปทำงานหรือเข้าที่ออฟฟิศนะครับ ใส่รองเท้านี้เสร็จปุ๊บมายิมต่อก็ไม่ต้องเปลี่ยนรองเท้าหรือจะไปเที่ยวนะครับ ก็สามารถ มีรองเท้าคู่เดียวไปได้ทุกที่ เลย นี่คือข้อดีของ Performance ในตัว Haze Strike Movement เลยนะครับ นี่คือชอบมาก ๆ จริง ใช้มายิ่งใช้ยิ่งชอบรู้สึกเลยว่า ถ้าจะให้ซื้อซ้ำก็ซื้อได้นะครับ เปลี่ยนสีเท่านั้นเอง มีตอนนี้มีหลากหลายสีมากนะครับ สีขาว สีเขียวสะท้อนแสง สีดำ สีน้ำเงินนะครับ สีเทา แล้วก็มีรุ่นพิเศษด้วยนะครับของ Elijah Mitchell นะครับไม่ใช่ Elijah Mitchell Elijah สักอย่างขออภัยเดี๋ยวขึ้นชื่อให้ตรงนี้เนาะว่า ก็ลายนั้นก็สวยนะครับ เป็น monogram ที่สวยอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นใครชอบแบบไหนเป็นมินิมอลแบบนี้ หรือชอบนักกีฬานะครับ เป็นลายอีกแบบหนึ่งก็สวยมาก นั้นเป็นรองเท้าที่ performance ดีมากๆ เป็น versatile รองเท้าที่ดีมากๆเลยนะครับ ในการที่มีต้องไว้ติดบ้านเลย คราวนี้มาดูโครงสร้างครับ อย่างที่บอกเนื่องจากเนี่ยครับเนื้อผ้าเป็นผ้า mesh นะครับ นี่ ตอนแรกเนี่ยออกมา ซื้อมาแรกๆนะครับจะมีความ เหนียวในการอุ้มเท้าเลยทีเดียวนะครับ แต่อย่างที่บอกครับพอซักไปเนี่ยมันเหมือนผ้ามันจะยืดยืดนิดๆนะ แต่มันถามว่าจาก 100%มันเสียไปประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ น่าจะประมาณ 15%ความรู้สึก คือมันสามารถรู้สึกได้แหละว่า คือซักไปปุ๊บเนี่ยความอุ้มเท้ามันไม่เหมือนเดิม แต่ก็ถือว่ายังอยู่ใน standard ที่ดีอยู่นะครับ แล้วก็บวกกับ structure ที่บอกไปก็คือตรงไอเนี่ย ข้างหน้าตรงลิ้นเนี่ย มันมีที่เก็บเชือกรองเท้าเนี่ย ซึ่งเป็นอะไรที่ประทับใจมาก คือ เป็นคนปกติส่วนใหญ่แล้วมีปัญหาเวลา โดด double under นะครับ หรือแม้แต่ตอน ปีนเชือกเนี่ย เชือกมักหลุดบ่อยๆ มันทำให้เสียเวลาแล้วก็หงุดหงิดบางทีเป็น WOD ที่เป็นต้องใช้ความเร็วอย่างเงี้ย แล้วเราต้องมานั่งห่วง เชือกหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ มันทำให้ เขาเรียกนะเสียสมาธิ ดังนั้น ตัวนี้มีฟังก์ชันเนี้ยดีมากๆเลย แล้วก็ ส่วนหนึ่งพื้นนี่ครับ พื้นตัวเนี้ยเป็นพื้นที่ดีมากเลยนะ เป็นพื้นที่ค่อนข้างแบบ เขาเรียกอะไรนะใช้ได้กับทุกพื้นสถานะของพื้นยางเลย หรือแม้แต่ใช้พื้นออกกำลังกาย outdoor ข้างนอกที่เป็นพื้นปูนซีเมนต์ก็รู้สึกนุ่มสบายนะครับ ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอะเกาะ traction ได้ดีมาก ส่วน midsole นะครับ ก็ดีนะครับ เป็นความแน่นที่ดีมาก ออกแบบมาได้ดีเลยนะครับ แล้วก็ทำให้รับน้ำหนักไม่ว่าจะเป็น weight lifting นะครับ หรือแม้แต่ Olympic lifting ต่างๆทำ plyometric นะครับ หรือวิ่งอย่างที่บอกก็ทำได้ดีมาก มันทำให้ความรู้สึกไม่สะท้านนะครับ วิ่งเนี่ย ก็ถือว่าใช้ได้เลย บวกกับ insole ข้างใน นะครับเป็น insole ที่ปกติมีให้มานะครับแต่จะมีโครงสร้างที่ค่อนข้างโค้งเว้าจะสังเกตตรงนี้ตรงบริเวณอุ้งเท้า จะสังเกตได้ว่ามีการโค้งรับตรงอุ้งเท้าเพราะฉะนั้นใครที่ มีอุ้งเท้าที่ค่อนข้างสูงนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยได้ด้วยดีเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับจะเห็นได้เลยว่าตรงนี้สูงขึ้นมามากกว่าปกติ แล้วก็ นอกนั้น firm ดีนะครับไม่ย้วย เนี่ยเด้งกลับมาเห็นไหมนี่คืออีกอันหนึ่งที่เป็นข้อสังเกตที่ดีอันหนึ่งเลยเหมือนกันนะครับหรือแต่ถ้าใครมี insole ที่เป็นของตัวเองอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาครับเปลี่ยนเอาถอดมาเปลี่ยนได้ เนาะนี่คือ structure คร่าวๆนะครับ อ๋อรวมถึงก็ มีตรงลิ้นเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกอะไรนะ มีเชื่อมต่อกับตัว รองเท้าข้างนอกโครงสร้างข้างนอกเหมือนกันนะครับทำให้ลิ้นเนี่ยมันยังคงอยู่ที่เดิมไม่เลื่อนออกซ้ายขวานะครับอันนี้ถือว่าเป็นรองเท้าหนึ่งที่ออกแบบมาค่อนข้าง perfect ดีมาก เลยนะครับ ชอบจริงๆ Haze Strike Movement พูดแล้วก็ยิ่งพูดยิ่งหาเรื่องมาคุยได้ตลอดเรื่อยๆสำหรับตัวฟังก์ชันของ Haze Strike Movement นะครับอย่างที่บอกราคา สูงนะครับ150 เหรียญนะครับไม่รวมค่าภาษีแล้วก็รวมค่าส่งจากแคนาดานะเพราะฉะนั้นพอมันกดสิริรวมแล้วเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ160 เหรียญ นิดๆแล้วแต่ว่า จะส่งไปที่ไหนอะไรยังไงแล้วแต่ความสามารถของแต่ละคนนะครับแต่โดยสิริรวมแล้วบวกภาษีเนี่ยมันจะรวมอยู่ประมาณ150 กว่าๆ155นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยราคามันเลยจึงออกมาค่อนข้างสูงนะครับของสำหรับในการที่มีรองเท้า training 1คู่ เหมาะกับใคร พูดมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ performance นะครับหรือเรื่องโครงสร้างราคาต่างๆสำหรับคนที่มี budget ไหวแล้วสามารถ ต้องการจะมีรองเท้าเพียงคู่เดียวเพราะฉะนั้นรองเท้ายี่ห้อนี้เป็นอีกหนึ่งรองเท้าที่จะแนะนำให้ทุกคนเก็บไว้ ใน รถของคุณหรือเก็บไว้ในตู้ที่ต้องออกมาซ้อม นะครับถ้าคุณเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายนะครับแล้วมีความจริงจังต้องการรองเท้าหนึ่งคู่แล้วอยากจะลงทุนครั้งเดียวจะเอาอะไรยี่ห้ออะไรดีนะครับ อีกหนึ่งยี่ห้อครับที่อยากจะแนะนำให้เก็บไว้หรือเป็นหนึ่งในตัวพิจารณาของคุณเลยคือ Haze Strike Movement ตัวนี้นะครับเนี่ยแหละเหมาะมาก ไซส์ พอมาถึงขนาดนี้แล้วก็ต้องพูดถึงไซส์ละ ไซส์ถ้า เท้าบิ๊กเป็นเท้าค่อนข้างปกตินะแต่จะมีบริเวณข้างบนค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเลยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกับรองเท้าทั่วๆไปไซส์จะเป็นไซส์เดิมนะครับบิ๊กใส่ Metcon นะครับ ที่เป็น Metcon Metcon 8 ก็ไซส์ 11 นะครับ Haze Strike Movement ก็ไซส์ 11 นะครับ Nobu ก็ไซส์ 11 นะครับ Reebok ก็ไซส์ 11 เพราะฉะนั้น รองเท้านี้ถ้าคุณเป็นคนเท้าปกติละกัน ให้ใส่ ไซส์เดิมนะครับไซส์ 11 US เนี่ยแหละ หรือถ้าเป็น ยูโรก็ประมาณ 45 44 45 ที่ 44.5 45 นะครับ ใครที่เท้ากว้างนะครับ เหมาะมาก เพราะว่าเนื่องจาก เป็นผ้า mesh ตรงนี้มันจะยืดค่อนข้างดี แต่ถ้าใครเป็นคนเท้าแคบ แนะนำ นะครับให้ลดลงมาครึ่งไซส์ เนื่องจากตรงนี้ มันจะกว้างมากสำหรับคนเท้าแคบ ให้กดลงมาสักครึ่งไซส์ ส่วนใครเท้ารูปร่างเท้ายาวนะครับ ให้เพิ่มอีกครึ่งไซส์จะดีมากๆ อันนี้เป็นคำแนะนำส่วนตัวนะครับ คราวนี้ มาในส่วนของ สรุปเลยแล้วกันนะครับรองเท้า Haze Strike Movement อันนี้ อย่างยิ่งที่จะต้องมีอยู่ใน รถของคุณ หรืออยู่ใน budget ที่คุณจะต้องซื้อ เป็นรองเท้าที่ใครๆในนักกีฬาต่างประเทศเขาก็ เลือกซื้อเอามาเก็บไว้เอาไว้ซ้อมนะครับ หรือแม้แต่เอาไว้แข่งเองก็ตาม ต้องบอกว่าเป็นรองเท้าที่ครบเครื่อง คุ้ม อาจจะราคาสูงไปนิด หายากหน่อยนะครับ แต่บอกเลยว่าด้วยความมินิมอลนะครับ ด้วยความ ฟังก์ชันต่างๆ ที่อยู่ในตัวรองเท้าเองนะครับ ทั้งพื้น midsole หรือ upper นะครับ หรือข้างใน insole ที่โชว์ให้ดูแล้วเนี่ย บอกได้เลยว่ารองเท้านี้ครบเครื่องจริง ๆ นะครับ ยิ่งพูดยิ่งชอบ อาจจะหาว่าถามว่าอวยนะครับ ไม่ได้อวยนะครับ แต่ใช้แล้วชอบจริง ๆ แล้วก็สายวิ่งนะครับ คุณเป็นรองเท้า ถ้าใครเป็นนักวิ่งนะครับ เราต้องการหารองเท้าที่เขาเรียกอะไรนะสำหรับ cross training นะครับ ผมก็มองว่ารองเท้านี้ก็เหมาะสำหรับนักวิ่งด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเนื่องด้วยฟังก์ชันที่มี lace lock ตรงนี้เนี่ย ผมเดาว่าเลยว่าเขาให้สำหรับคนที่ ฟังก์ชันในการวิ่งจริง ๆ จังๆนะครับ แต่คงไม่ได้ถึงขนาด half marathon แน่นอน คงได้ประมาณอย่างเต็มที่ก็คือ 10 กิโลเมตรนะครับ เป็นรองเท้าเน้นเป็นเขาเรียกอะไรนะ interval อะไรประมาณนั้นเนาะโอเคครับ เป็นรองเท้าที่อยากจะให้ทุกคน เอาไปไว้ ใส่รองเท้ากันไปซ้อมกันครับ โอเค ขอบคุณครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากไลค์ ฝากแชร์นะครับ ฝาก Subscribe ช่องนี้ด้วยนะกันนะครับ เป็นกำลังใจเล็กๆ น้อยๆนะครับ ในการทำรีวิว แล้วก็ขอบคุณเสื้อ สวยๆนะครับ จาก Training Box เชียงใหม่นะครับ ขอบคุณมากๆครับ เสื้อนิ่มมากเลย ชอบจริงๆ เสื้อผ้านิ่มมากเหมาะ แล้วก็ซับเหงื่อได้ดีด้วย ขอบคุณมากครับสำหรับสปอนเซอร์ในรอบนี้ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เจอกันรอบหน้าจะรีวิวอะไร จะเป็นรองเท้ารุ่นไหน หรือจะเป็นอุปกรณ์แบบไหน อย่าลืมติดตามครับ ฝากไลค์ฝากแชร์อีกรอบนึงด้วยนะ ไปละ บาย